ตาดูหูฟัง คิดตามจะเห็นครับ เครือข่ายครับสองคำสั้นๆง่ายๆครับหลายๆคนอาจเคยได้ยินเครือข่ายเรียกอีกอย่างหนึ่งครับก็คือพลังทวีคูณครับ พลังทวีคูณ พลังทวีคูณคือการคูณเลขครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านคูณเลขครับเครือข่ายจะเริ่มต้นขึ้นได้ต้องมีวงกลมวงแรกครับวงกลมวงแรกใส่ชื่อใครคนนั้นจะเป็นคนแรกของเครือข่ายนั้นๆดีไหมครับ
ดี
ในที่นี้ผมจะใส่คำว่าเราครับเรา เราจะมาพากันรวยพากันปลดหนี้สำหรับคนมีหนี้อย่างผมครับดีไหมครับ
ดี
และเราจะไม่ได้ทำคนเดียวครับจะมีทีมสนับสนุนครับทีมที่ มีมากประสบการณ์ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่ความล้มเหลวทำอะไรล้มเหลวท่านจะไม่บอกครับทำอะไรจะสำเร็จท่านจะบอกสิ่งนั้นเท่านั้นครับดังนั้นถ้าเราทำตามเราจะรวยอย่างเดียวดีไหมครับ
ดี
นี่ครับทีมจะมาสนับสนุนเราวันที่เรายังไม่เป็นครับให้มีทีมที่หนึ่งทีมที่สองครับ แล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยร่วมกับทีมครับสนับสนุนอุปถัมภ์คนที่หนึ่งคนที่สองให้มีทีมที่สามทีมที่สี่ ทีมที่ห้า ทีมที่หกครับ แบบนี้เรียกว่าเครือข่ายแบบการสร้างทีมแบบหนึ่งแตกสองครับมาดูกันครับว่าหนึ่งแตกสองจะเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งคือตัวเราครับหนึ่งคูณสองครับ
เท่ากับสองครับ
เท่ากับสองครับสองคูณสองครับ
เท่ากับสี่ครับ
เท่ากับสี่ สี่คูณสองเท่ากับ
เท่ากับแปดครับ
แปดครับแปดคูณสองครับ
เท่ากับสิบหกครับ
สิบหกครับสิบหกคูณสองครับ
เท่ากับสามสิบสองครับ
สามสิบสองครับ เอาเท่านี้ก่อนครับ คำถามครับตั้งแต่ท่านยันคนสุดท้ายครับจากการสร้างทีมแบบหนึ่งแตกสองตามตัวเลขที่เห็นครับจะตอบทันทีว่าคนทั้งองค์กรมีเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองครับ
สามสิบสองคนเห็นเห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวเลขไม่ไม่หลอกใครครับตัวเลขคือความจริงครับแต่ครับท่าน สามสิบสองนี้คือหนึ่งชั้นในองค์กรของท่านครับที่ท่านสร้างทีมแบบหนึ่งแตกสองครับอยากรู้ว่าคนทั้งองค์กรมีเท่าไหร่ครับให้เอาสามสิบสองบวกสิบหกครับบวกแปดบวกสี่บวกสองและก็บวกหนึ่งคือตัวท่านด้วยครับเป็นเท่าไหร่ครับท่าน
หกสิบสามครับ
หกสิบสามคนนะครับไม่ใช่สามสิบสองครับกลับกันครับแต่เป็นสองเท่าครับสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
นี่คือพลังทวีคูณครับ นี่คือเครือข่ายครับและที่สำคัญนะครับบริษัทเครือข่ายส่วนใหญ่จะมีสินค้าที่ผ่านการวิเคราะห์วิจัยพัฒนาจนเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ถ้าได้ใช้ท่านจะชอบครับถ้าได้ ใช้จนหมดแล้วท่านจะซื้อ สาม มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดเงินที่องค์กรนั้นสร้างขึ้นครับถ้าสมมติครับผมสมมติตัวเลขที่ถ้าทุกคนหกสิบสามคน ซื้อสินค้าเพียงแค่คนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหรือครอบครัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับจะมีเงินที่องค์กรนี้สร้างขึ้นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
ถือว่าเยอะไหมครับนี่คือ หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อย ผมเชื่อได้ว่าท่านไม่อยากรู้แน่นอนเพราะมันเป็นเงินที่เข้าบริษัทครับสิ่งที่ท่านอยากรู้คือ
เงินเข้ากระเป๋า
เงินที่จะเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีท่านเท่าไหร่จริงไหมครับ
ใช่ครับ
ตามแผนการตลาดโดยทั่วไปของบริษัทต่างๆครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ผมพาทุกท่านคิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลขกลมๆครับ สิบเปอร์เซ็นต์
อยู่ อยู่ที่
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบบาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ บาทครับ
สุดยอดเลย
เงินตรงนี้ท่านต้องรีบปรบมือให้เลยนะครับเพราะมันเป็นเงินที่เข้ากระเป๋าท่านครับต่อเดือนครับทุกๆเดือนครับ ถ้าหกสิบสามคน ที่เอากับท่านซื้อสินค้าใช้ครับไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยไม่ต้องไปขายของแม้แต่ชิ้นเดียวดีไหมครับ
ดีครับผม
ได้จากการซื้อใช้เปลี่ยนที่ซื้อของและของที่ซื้อมาก็ได้ไปใช้และเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
ได้เงินอีกต่างหาก สุดยอดเนาะนี่คือทีมหนึ่งแตกสองครับยังมีรายได้เข้าขนาดนี้แต่บางคนครับรู้จักคนมากมายแล้วก็ รักมีคนที่รักมากกว่าสองมีไหมครับคิดว่ามีไหมครับ
มีครับ
มีแน่นอนครับอย่างเช่นผมครับมีมากกว่าสองแน่นอนถามว่าทำได้ไหมครับทำได้ครับ แต่ไม่ต้องเอามาเยอะครับเอาเพิ่มอีกสองคนครับจากสองเป็นสี่ครับหนึ่งคูณสี่ครับคราวนี้
เท่ากับสี่ครับ
หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่
สี่
สี่คูณสี่ครับ
เท่ากับสิบหกครับ
สิบหกครับสิบหกคูณสี่ครับ
เท่ากับหกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ครับหกสิบสี่คูณสี่ครับ
เท่ากับสองห้าหกครับ
สองร้อยห้าสิบหกครับสองร้อยห้าสิบหกคูณสี่ครับ
พันยี่สิบสี่ครับ
หนึ่งพันยี่สิบสี่ครับกระดานหมดพอดีเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคำถามเดิมครับตั้งแต่ท่านยันคนสุดท้ายที่จะเกิดจากการสร้างทีมแบบหนึ่งแตกสี่ครับเป็นคนเท่าไหร่ครับตามตัวเลขที่เห็น
หนึ่งพันยี่สิบสี่ครับ
ตอบแบบไม่รอช้าเลยหนึ่งพันยี่สิบสี่เพราะเห็นชัดๆอยู่แล้วแต่ท่านครับ
ใช่ครับ
หนึ่งพันยี่สิบสี่ นี้คือชั้นเดียวกับสามสิบสองนะครับสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
สามสิบสองกลายเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ บวกลบคูณหารถูกไหมครับ
ไม่ถูกครับ
แทบไม่ถูกเลยใช่ไหมครับเพราะเพิ่มขึ้นเยอะมากสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
เพียงแค่เพิ่มคนที่รักอีกสี่คนเอง เป็นสี่คนสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
อยากรู้ว่าคนทั้งองค์กรมีเท่าไหร่ครับเอาพันยี่สิบสี่บวกสองร้อยห้าสิบหกบวกหกสิบสี่บวกสิบหกบวกสี่และก็บวกหนึ่งกับตัวท่านครับเป็น
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าคนครับ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าคนสุดยอดไหมครับ
สุดยอด สุดยอด
จากหกสิบสามครับ
มากกว่า หนึ่งพันสามร้อยสอง คน
สองคนสุดยอด
สุดยอด
นี่คือพลังทวีคูณครับนี่คือเครือข่ายครับ ทุกคนไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นครับซื้อครับ เปลี่ยนที่ซื้อสินค้าใช้ครับ สินค้าที่ดีเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับไม่ต้องมากกว่านี้ครับเอาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับจำไว้นะครับอย่าซื้อมากกว่านี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับคูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เข้าไป เงินที่องค์กรนี้จะสร้างขึ้น
สองล้านสามแสนสองหมื่นห้าร้อยบาท
โว้ สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
นี่คือพลังทวีคูณครับจากแสน เจ็ด กลายเป็นสองล้านเข้าบริษัทสุดยอดไหมครับ
สุดยอด
แต่ท่านไม่อยากรู้ครับท่านอยากรู้สิ่งนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
เพิ่มอีกสองคน
สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเพิ่มอีกสองคนครับเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
สองแสนสามหมื่นสองพันห้าสิบบาท
โว้โว้โว้ สุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
นี่คือพลังทวีคูณนี่คือพลังเครือข่ายครับเห็นไหมครับ หนึ่งถึงสอง ปีรอไหวไหมครับ
ไหวครับ
เพราะงานเครือข่ายครับมันเปรียบเสมือนการปลูกต้นมะม่วงในที่ของตัวเองครับวันนี้ถ้าท่านตัดสินใจทำเครือข่ายหรือตัดสินใจปลูกต้นมะม่วงเอาต้นกล้าลงดินครับท่านจะได้กินผลวันนี้เลยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่แน่นอนใช่ไหมครับมันจะมีเวลาในการเติบโตใช่ไหมครับเพราะเราต้องรดน้ำพรวนดินถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีครับ รอไหวไหมครับ ห
ไหว
นึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า คนครบท่านรับเดือนละ สองแสนสามหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ไม่ต้องไปขายของแม้แต่ชิ้นเดียวครับสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
รอได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุ้มที่จะรอไหมครับ
คุ้มครับ
ถ้านานกว่านั้นล่ะครับต้นบางต้นมันนานครับ สามถึงห้า ปีมันดื้อไม่โตสักทีอะไรเงี้ยรอไหวไหมครับ สามถึงห้า ปี
ไหวครับ
ถ้าท่านรอไหวเงินตรงนี้ก็จะเป็นของท่านครับถ้าท่านเลือกทำเครือข่ายครับสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
นี่คือเหตุผลหนึ่งของพลังเครือข่ายครับ นี่คืองานเครือข่ายที่ท่านต้องหันกลับมาทำความเข้าใจให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เหมือนกับที่ผมเห็นครับสุดยอดมากๆครับ
สุดยอดครับ
และที่สำคัญครับบริษัทเครือข่ายมีมากมายหลายร้อยหลายพันบริษัทมากทุกวันนี้หันไปตรงไหนก็มีแต่คนชวนทำเครือข่ายจริงไหมครับ
จริงครับ
นั่นแหละครับผมก็ผ่านมาหลายสิบบริษัทสิบยี่สิบบริษัทก็ว่าได้ครับ หา ทำไมผมต้องผ่านหลายบริษัทอย่างนั้น เพราะผมยังไม่เจอบริษัทที่ใช่ครับ แต่วันนี้ครับผมเจอแล้วคือบริษัท บี ยู จี ครับ เป็นบริษัทเครือข่ายที่สุดยอดมากๆ ตั้งแต่มีห้าเสาหลักค้ำยันความสำเร็จ แล้วก็จ่ายผลตอบแทน สิบ รอบต่อเดือน สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
น่าเลือกไหมครับ
แล้วก็ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
ใช่ครับที่สำคัญครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้ากระเป๋าท่านครับ ถ้าเป็น บี ยู จี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่าน สุดยอดไหมครับ
กดไลค์กดหัวใจรัวๆให้กับ ซี อี โอเลย
มันจะไม่ใช่ สองแสน ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่แหละครับ นี่แหละครับคือพลังเครือข่ายครับ และที่สำคัญนะครับ งานเครือข่ายเป็นงานที่ลงทุนน้อยครับ ท่านไม่ต้องเฝ้าครับ ไม่ต้องไป โรงงานไม่ต้องสร้าง
ลูกจ้างไม่ต้องมี
ลูกจ้างไม่ต้องมี
บัญชีไม่ต้องทำ
บัญชีไม่ต้องทำ สร้างผู้นำทำเงินอย่างเดียวครับ
สร้างผู้นำทำเงินอย่างเดียว
นี่คือ บี ยู จี และเครือข่ายครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
ต่อไปครับไปดูกันว่าบริษัท บี ยู จี แตกต่างกับบริษัทอื่นอย่างไรครับ ไปดูกันเลยครับ ทำไมท่านต้องเลือกเครือข่ายที่ชื่อ บี ยู จี ครับ ทำไมผมผ่านมาแล้ว สิบ ยี่สิบบริษัท จึงเลือก บี ยู จี ครับ ไปดูกันเลยครับ ขอให้ท่านเปิดใจฟังแค่นั้นแหละครับ ท่านจะเห็นครับ บี ยู จี ครับ เขียนง่ายๆครับ คำแปลคือแมลงแห่งการสร้างสรรค์ครับ เป็นโอกาสที่ไม่ธรรมดาครับ เรียกว่าโอกาสเหนือสามัญครับ มันเหนือสามัญยังไงครับ เหนือสามัญคือไม่ธรรมดา โอกาสเหนือสามัญตรงนี้จะนำมาซึ่ง เงินครับ มีใครไม่ชอบเงินไหมครับ
ไม่มีนะ
มีใครปฏิเสธเงินไหม